น้องถูกมัดมือถูกมัดเท้า แล้วก็ที่เท้าเนี่ยมีการถ่วงลูกตุ้มเหล็กไว้ด้วย และที่แปลกคือคุณพ่อเห็นว่า น้องซีเจใส่ชุดเป็นเดรสสีแดงครับเป็นชุดผู้หญิงอ่ะชุดเดรสอ่ะสีแดง พ่อพยายามเรียกเข้าไปช่วยลูกเล่นอะไรเนี่ยนู่นนี่ ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณชีพอะไรใดๆไม่ตอบกลับแล้วคอหักไปด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ตายแล้ว คุณพ่อก็เลยรีบไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านจากเนี่ยตายายรีบเรียกตำรวจ ตำรวจมาตรวจสอบครับพบว่าเฮ้ยตายได้ยังไงนะและเด็กขึ้นไปทำไมบนขื่อทำไมไปถูกมัดอะไรบนนั้นนะ เฮ้ยตำรวจก็เลยเอาร่างน้องลงมาตรวจสอบ ยิ่งตรวจสอบใกล้เท่าไหร่ยิ่งเจอความแปลกเท่านั้นฮะอย่างแรกเลยคือน้องโดนมัดมือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงบริเวณกลางหน้าผากน้องตรงนี้ระหว่างคิ้วเนี่ยเฮ้ยมันมีรอยจุดเล็กๆจุดหนึ่งด้วยเหมือนโดนเข็มมาจิ้ม แล้วก็ที่บอกว่าใส่ชุดเดรสสีแดงเนี่ยตำรวจนะครับถกดูด้านในนะเอาเดรสออก เฮ้ยด้านในน้องใส่เป็นชุดว่ายน้ำสีฟ้าอยู่สีฟ้าดำสองชุดซ้อนกันครับน้องเดียเฮ้ยแล้วทำไมเด็กผู้ชายมาใส่ชุดเดรสผู้หญิงไม่พอมาใส่ชุดว่ายน้ำของผู้หญิงด้วยด้านในมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยและอย่างที่บอกขานี่ถูกมัดแล้วก็ถ่วงไว้ด้วยลูกตุ้มเหล็ก
สองชุดซ้อนกัน
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็มามุงนะครับเฮ้ยมันเกิดอะไรบ้านเนี่ยโอ้ยลูกเขาตายนี่ตายยังไงอ่ะพูดกัน สุดท้ายคนไปวิเคราะห์ว่าเฮ้ย ลักษณะการตายของน้องเนี่ย เหมือนถูกจับทำพิธีอะไรบางอย่างเลย เพราะมันไปตรงตามองค์ประกอบหลักธาตุทั้ง5ของจีนครับจีนนี้จะมีธาตุนี้จะมีไฟมีน้ำมีไม้มีเหล็กแล้วก็มีลม วิเคราะห์เคสนี้ดูไฟเนี่ยเปรียบได้เหมือนชุดเดรสสีแดงที่น้องสวมใส่ น้ำก็คือชุดว่ายน้ำที่น้องใส่ด้านใน ไม้คือขื่อไม้ที่มือของน้องไปผูกติดอยู่เหล็กก็คือลูกตุ้มเหล็ก ลมคือการลอยกลางอากาศของเด็กชายคนนี้ และไอ้รูที่มันอยู่กลางหน้าผากเนี่ย มันคือการสะกดวิญญาณถอดเอาแค่วิญญาณแล้วก็เอาร่างตรึงไว้ตรงนี้ และเอาวิญญาณไปทำอะไรบางอย่าง